ดับปริญญาโท อาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้ม ได้ทุกวันทางช่อง Enjoy TV ความสุขทุกการรับชม
กลับเข้ามาดูดวงดูดีครับในช่วงนี้เราอยู่กับอาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้ม เราพูดคุยกันในเรื่องของการดูนะครับว่าใครที่เป็นคู่กันแล้ว และมีดวงที่ชงกันนะครับ ช่วงที่แล้วเราพูดไปทั้งครบทั้ง 12 ดวงแล้วนะฮะอาจารย์
ครับผมครับ
ทั้ง 12 ปีแล้วนะครับ แล้วก็มีคำถามต่อว่าอ้าวแล้วพอมันดูไปแล้วเนี่ย พอใช้เหรียญไปแล้วมันจะมีวิธีการนำไปประยุกต์ใช้อะไรยังไงบ้างอาจารย์พวกปีชงกันเนี่ย
อ่า ครับครับ
ผมผมขอไล่ให้กับคุณผู้ชมได้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ
อ่าไล่ทีเลยครับ อ่า
ปีชวดกับปีมะเมีย อันนี้ชงกันนะครับ
อ่า อ่า
แต่ก็แก้ได้ด้วยปีฉลู 2592เออ 2492 กับปีมะแม
สองสี่
2522 นะครับ
ครับครับ
ปีฉลูกับปีมะแมชงกัน แก้ด้วยปีชวด 2515 กับปีมะเมีย 2509 นะครับ ปีขานกับปีวอกชงกัน แก้ด้วยปีกุล 2526 กับปีมะเสง 2520 นะครับ ปีกุลและปีมะเสงชงกัน แก้โดยปีขาน 2517 กับปีวอก 2523 แล้วก็ปีเถาะกับปีละกาชงกันนะครับ แก้ด้วยปีจอ 2501 ปีมะโรง252 2531 นะฮะ แล้วก็ปีจอกับปีมะโรงชงกันเป็นคู่สุดท้าย แก้โดยปีเถาะ 2518 กับละกา 2524 นะครับ วิธีการเนี้ยมันชงกันปุ๊บแล้วนำไปประยุกต์ใช้อะไรยังไง
อืม เอาง่ายๆง่ายที่สุดเลยที่เจอมากที่สุดเลยคือหุ้นส่วนครับ
อืม
หุ้นส่วนทางธุรกิ้จ
โอ เออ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 
ถูกไหม
ไม่ใช่คู่รักกันอย่างเดียว
ใช่หุ้นส่วนทางธุรกิจ
ศัตรูได้ไหมอาจารย์
ศัตรูสัตคือสัตคือวิธีการแก้ของผมอ่ะสองฝั่งต้องร่วมมือกันไง
อ่าฮะ อ๋อ
ต้องร่วมมือกัน คือต่างคนต่างพกไง
อ่าอ่าอ่า
ต่างคนต่างพกเข้าใจไหมฮะแต่ถ้าเป็นลักษณะของศัตรูเนี่ยเราพกแต่ศัตรูไม่ได้พก
อ๋อ เออ
ถูกไหมฮะเนี่ยมันจะมันจะแก้ยากกว่า
นอกจากคู่รักแล้วหุ้นส่วนทางธุรกิจ
อ่า อืม หุ้นส่วนหุ้นส่วนพูดง่ายว่าก่อนที่คุณบางคนเนี่ยนะครับอยากจะทำธุรกิจร่วมกัน
ครับ
แต่เผอิญปีดันมาชงกันอ่ะเข้าใจไหมปีมาชงกันทำไงนี่ฮะตัวแก้เลยก็คือเหรียญเสริมดวงของผมนี่แหละมาแก้เลยใช้วิธีเดียวกันเลยกับคู่รัก
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
คือ
เออ
ป้องกันไว้ก่อนก็คือคนหนึ่งพกอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งพกอีกตัวหนึ่งแค่นี้ป้องกันไว้ก่อน
ถ้าถ้าเป็นอย่างครอบครัวเดียวกันอย่างพ่อกับลูกอย่างเงี้ยได้ไหมฮะ
อ่าจริงก็มีอีกเนี่ยก็จะบอกเนี่ยฮะว่าถ้าเจอประเภทพ่อกับลูกปีชงกันอีก
อ่าฮะ
แบบเดียวกันเลยครับ
เออ
ก็ต้องแก้แบบเดียวกัน
คือญาติกันเอง เนี่ย บางทีแล้วมีปากเสียงกันตลอด
อืม
ไม่เข้าใจกัน
ครับนะฮะ
พกเหรียญคนละเหรียญเลย
พกคนละเหรียญ
อ๋อ
นะแต่อย่างนี้ที่คุณวามบอกนะถ้าถ้าเป็นศัตรูเนี่ย เราพกแต่ศัตรูไม่พก <laughs> มันจะแก้ได้ไง
นอกจากว่าคุยกัน
<laughs> คุยกันก่อนนะ
คุยกันเข้าใจ เฮ้ยเธอเราอยากมาดีกันนะอ่ะคนละเหรียญแล้วกัน
เออ อ่าคนละเหรียญคนละเหรียญอ่าอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้
ชีวิตจะดีขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเอออย่างเงี้ยได้
ได้
นะมีกรณีอื่นอีกไหมครับ
นะ ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะที่ผม adapt ใช้มากที่สุดนะเวลาสมมตินะครับผัวเมียเนี่ยเขาปีชงกันเนี่ย
อืม
นะฮะโดยเฉพาะเป็นคู่ที่ประเภทเหมือนถ้าเป็นคู่ที่แบบเพิ่งแต่งงานใหม่ด้วยอย่างนี้นะหรืออายุยังไม่เยอะนะผมจะแนะนำหน่อยสมมติอย่างปีมะเมียปีปีชวดกับปีมะเมียเนี่ยนะครับซึ่งมันชงกัน มันจะต้องใช้ปีฉลูกับปีมะแม่ในการช่วยถูกไหมครับ
ครับครับ
ก็ให้เขาเนี่ยนะพยายามทำลูก
อื
ในที่เป็นปีให้เกิดปีฉลูกับปีมะแม่ให้ได้
ม
เพื่อมาแก้เพื่อมาแก้ไม่ให้พ่อแม่ชงกันไง
โอ้
นี่คือวิธีการ
เออ เออเอาเอาเอาก็สามประสานนะ
อ่าใช่ฮะ
มีลูกมานะ
มีครับผมทำมาแล้วด้วยแล้วก็ work จริงๆ work ครับมีมีมีลูกค้าผมท่านหนึ่งเนี่ยให้ผมไปดูฮวงจุ้ย
อ๋อ ครับ
แล้วเผอิญเนี่ยแกเอ่อผมก็ดูผมก็เห็นดวงเฮ้ยผัวเมียคู่นี้มันชงกันนี่นะ
เออ
เออผมก็เลยผมก็เลยพอดีเขาเองเนี่ยกำลังคิดจะมีลูกเขาก็ถามผมว่ามีจะมีลูกปีไหนดี
ครับ
ผมบอกมีปีกุลเลย
เออ
เออแล้วเขาได้ลูกปีกุลสมใจ
คือจริงๆมันทำไม่ยาก
เออ
ก็คำนวณย้อนหลังไปเก้าเดือน
คำนวณทุกแต่แค่นั้นเองใช่ใช่ใช่
นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยช่วงว่างระหว่างปีมันตั้งสิบสองเดือน
อ่าอ่าใช่ใช่
ไม่รู้แหละ ให้ไปเกิดกลางๆปีที่เราต้องการก็ได้นะฮะ
ก็ย้อนย้อนถอยอ่าถูกต้องครับ ใช่เร่งเร่งหน่อยช่วงนั้นอ่า
เร่งหน่อย แต่ช่วงอื่นก็ป้องกันไว้ซะเดี๋ยวเกิดออกมาปีชงกันอีกยุ่งเลยนะฮะ
อ่าใช่ครับ ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยแล้วแล้วทำออกมาแล้วมันได้ผลมากเพราะว่าตอนที่ผมไปดูฮวงจุ้ยเขาอะสมัยนั้นเขายังอยู่ทาวน์เฮาส์เลย
ครับครับ
แล้วอีกสามปีเขาโทรกลับมาหาผมเขาบอกว่าอาจารย์ตอนนี้ผมซื้อบ้านราคา20ล้านนะ
โอ้โห
ให้ผมไปดูผมก็ไปดูไปถึงปุ๊บผมเห็นไอ้เด็กคนนั้นเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ไอเด็กคนนั้นเนี่ยไอคนที่ที่ที่อายุสามขวบพอดีเลยเออนั่นแหละเออ
ครับ เอาละนี่คือเรื่องราวของการเอ่อหาปีที่ชงกันแต่อยู่ด้วยกันได้นะครับส่งส่งเสริมกัน
ใช่ครับ อ่าเราใช้วิธีปรับดวงให้มันอยู่ด้วยกันได้อ่าว่างั้นเถอะ
อย่างนี้ ใช่ใช่เอาละแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันเรื่องนี้ต่อว่าเหรียญนั้นจะต้องทำอย่างไรใครที่สนใจนะฮะเดี๋ยวมาคุยกันในช่วงท้าย แต่ตอนนี้มีสายจากคุณบุญเทียมเมืองหลวงนะครับ ซึ่งท่านนี้เป็นท่านที่ได้ใช้เหรียญปรับดวงไปแล้ว ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่ผมเกริ่นไว้แล้วครับคุณผู้ชมครับ ไปคุยกับเขาดีกว่าว่าเขาจะเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ คุณบุญเทียมครับ
จ้า สวัสดีจ้ะ
อ๋อคุณบุญเทียมนี่บ้านอยู่ไหนเนี่ย อยู่ที่ไหนครับ
อยู่กำแพงนะจ้ะ
อ๋อ
อ๋ออยู่กำแพงเพชรนะครับ
จ้ะ
ชมรายการได้ชัด
อ่า
ดูช่อง ช่องที่ขายเพียวอยู่
อ๋อ สนใจสนใจเพียวคาโดซานอยู่นะฮะ
อ๋อครับ
ในในช่องนี้ขายกันเยอะ
อ่าครับใช่ครับอ่า
นะครับ อ่ะคุณบุญเทียม สนใจเรื่องของเหรียญปรับดวงยังไงชีวิตเป็นยังไง
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ย
ก่อนหน้านี้เป็นยังไงครับ
อยากลองเหรอหรือว่ายังไงครับ
ก่อนหน้าแย่มากเลย
เออ เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก่อนที่จะได้เหรียญมาหากู้เงินไปไปจำนองอะไรเงี้ย
อืม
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 แต่พอได้เหรียญมาก็ถูกหวยหลายงวดแต่น้อยอะจ้ะ
เหรอครับ
อ๋อ
อ่า
ก็ยังก็ยังมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาอยู่เนาะ
จ้า
ครับ
ใช้ใช้เหรียญปีอะไรครับจำได้ไหมเอ่ยเหรียญสีอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะไม่ค่อยได้ยินจ้ะ
อ่าใช้เหรียญสีอะไรนี่ต้อง
ได้ยิน
ใช้เหรียญสีอะไรครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ยังอยู่ยังอยู่ครับ ใช้เหรียญสีอะไรครับ คุณบุญเทียม
ฮัลโหล
อ่าได้ยินไหม
อ่า
ได้ยินแล้วจ้ะ
อ่าใช้เหรียญสีอะไรคุณบุญเทียม
พศสองห้าสองสาม
อ่าเหรียญที่ได้จะเป็นสีขาวใช่ไหมครับ
สอง
จ้ะ
อ่าสีขาวเอาไปแค่เหรียญเดียวใช่ไหมครับ และอีกเหรียญหนึ่งให้ใครอ่ะ
อีกเหรียญนึงคู่สามีจ้ะ
อ๋อสามีใช้ด้วยอ๋อครับแล้วแล้วพอได้เหรียญมาเนี่ยเอาไปทำยังไงบ้างครับอย่างครับตามขั้นตอนที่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 ในแนะที่เขาแนะนำยังไงบ้างครับ
อ๋อเอาไปฝากไว้ที่คนพศพศอะไร
สองห้าสองสามใช่ไหมครับ
เก้าสองห้าสามฝากเอาไว้
อ๋อถามนิดนึงครับคนที่รับฝากนี่เป็นเป็นใครเป็นญาติหรือว่าเป็นเพื่อนบ้านหรือยังไงครับ
เป็นญาติกันแต่อยู่บ้านใกล้กัน
อ๋อบ้านใกล้กันเป็นเป็นมีศักดิ์เป็นอะไรครับเป็นญาติมีศักดิ์เป็นอะไรครับ
ด้วย เป็นน้องอะจ้ะ
อ๋อน้องน้องนี่น้องชายหรือน้องสาว
น้องชาย
อ่าแล้วแล้วเขาตัวเขาเองเนี่ยชีวิตเขาเขาเขาดีหรือไม่ดีครับตัวตัวเขาเองอ่ะ
ตัวเขาการเงินอะไรเขาดีเอาที่เอายังไม่ได้เอาไปฝากนะเขาไม่ได้งานดีแต่พอไปฝากแล้วเขาได้งานได้คนนั้นได้มาแปดร้อย
อ๋อตัวเขาก็ได้ด้วยเหรอครับอาจารย์
ตัวเขาเออคืออย่างนี้ฮะ
เขาได้ดี
เออคืออย่างนี้ฮะผมจากที่ผมสังเกตนะครับคนที่รับฝากเหรียญเนี่ยเขาเหมือนเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนเหมือนเหมือนช่วยช่วยคนนะถูกไหม
ครับ อ่าอ่า
คนที่รับฝากเนี่ย
ได้บุญด้วย
ได้บุญเขาถือว่าได้บุญเนี่ยนี่เขาเรียกว่าเหมือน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 เป็นการเขาเรียกว่าตอบแทนเขาเลย
อ่า อ๋อเออเหรียญปรับดวงนี่นอกจากคนที่พกจะได้แล้วเนี่ยคนที่เอาไปฝากยังได้อีก
อื ม ถูกไหมครับ เอาฝากใช่ใช่
นะฮะเออแล้วเป็นยังไงแล้วชีวิตดีขึ้น
ก็ดีถูกหวยด้วยแต่ถูกน้อยที่อาจารย์บอกยังไม่ต้องนะ
อืม
ยังไงนะ
ที่อาจารย์บอกว่ายังไม่ต้องลงทุนอะไรให้ยักไว้ก่อนนะไม่รู้ว่ากี่เดือนกันนะ
อ๋อครับครับ
ตอนนี้กี่เดือนแล้วครับที่พกอยู่เนี่ย
อีกสามเดือน
สามเดือน
อืมอืม
ไม่ไม่เองแล้วนะเริ่มเริ่มมาหลังรายการไม่เท่าไหร่นะสามเดือน
อืม อืม
และชีวิตด้านอื่นๆล่ะนอกจากเรื่องโชคลาภเป็นไงบ้างครับ
ค้าขายออกไปค้าขายก็ดี
อืม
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 มันเปลี่ยนแปลงไป
แต่ว่าถ้ามี ได้เยอะๆพอมีอะไรก็สั่งให้ลูกสาวกับลูกชายไง
อ๋อ
อืมอืม
ไม่มันเปลี่ยนแปลงแบบพอได้เหรียญมาปุ๊บเปลี่ยนแปลงเลยอย่างนี้เลยเหรอ
จ้า
อืม
อืมแล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ก็เริ่มดีขึ้นนะจะแต่ลงทุนเรื่องหวยเยอะหน่อย
นี่อีกเรื่องนิดนึงครับผมถามนิดนึงครับ
เออ
คุณบุญทุกวันนี้คุณบุญเทียมเอ่อใช้ห้อยคอหรือว่าพกใส่กระเป๋าตังค์ครับ
ตอนแรกเอาห้อยคออยู่คราวนี้แบบพอคนจะทักจะจับก็เลยเอาใส่กระเป๋าตังค์
อ๋อกลัวคนจะจับ <laughs> กลัวคนจะจับอ่า
ถ้าใครจับแล้วไม่ได้เลยนะฮะ
อ่าใช่ครับจับแล้วบางครั้งมันจะมีจะมีพลังงานที่มันมาฮะมาดูดออกนะครับผมถึงพยายามว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าถ้าใครที่มีได้รับเหรียญนะท่านผู้ชมนะ
อ่าฮะ
ถ้าได้รับเหรียญนะครับ เวลาคนขอดูเราชูให้ดูอย่างนี้พอ แต่แต่ใหญ่เขาจับนะครับ
เอออย่าให้เขาจับนะ
ถ้าจับเนี่ยพลังหมดเลย ต้องไปเริ่มใหม่
อ่าเอาละคุณบุญเทียมขอบคุณมากนะครับวันหลังเนี่ยถ้าหากว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงดีๆในชีวิตเนี่ยโทรมาเล่าให้เราฟังใหม่นะครับ
อืม
แล้วแล้วหนูจะลงทุนได้ยังไงคะ
อ่าลงทุนได้ไหมอาจารย์
ลงทุนได้ไหมอย่าพึ่งนะครับ ของคุณ ถ้าจะลงทุนต้องทำในปีนี้นะ
จ้ะ
ต้องทำในปีนี้นะครับอ่าปีหน้าปีถ้าสมมติว่าลงทุนแล้วแล้วต้องต้องข้ามไปปีหน้าต้องต้องหยุดเลยนะ ต้องหยุดลงก็ลงปีนี้นะครับอ่า
รีบทำก็พูดง่ายๆรีบทำเลย
อ่าลงอ่ารีบทำอ่ะอ่า
เออแล้วที่ทางไปสูญเสียค่ะ
ครับผม
อะไรนะครับ
ที่ทางที่ไปจำนองอะไรไว้เงี้ยจะสูญเสียไหมคะ
สูญเสีย
อ๋อที่ทาง
อืม
ที่ดินนะฮะที่เอาไปจำนองไว้จะเป็นยังไงบ้าง
ที่ดิน อืม
สักครู่นะครับ
ที่เอาไปจำนองไว้สูญเสียไหมคะ
ครับครับกำลังมองอยู่ครับกำลังมองอยู่
แต่คุณบุญเทียมก็อย่าไปเล่นหวยมันมากนะ
<laughs>
หากินของเราตอนนี้เห็นว่าคุณชีวิตคุณบุญเทียมก็ดีขึ้นมาเยอะนะค้าขายคล่องนะ
จ้ะ
อืมอืม
จ้ะ
เรื่องนั้นเล่นเอาสนุกสนุกแล้วกันนะครับ
แต่
เนาะ
วันละหมื่นบาทเลย
ก็ ในในสามปีนี้โอเคครับ โอเคครับนะถ้าถ้าขยันโอเคเลยครับ
อืม
ไม่ต้องห่วงเลยในสามปีนี้นะครับนะ
อ่า
แล้วก็ดูจากดวงอะไรทุกอย่างเนี่ย ค่อนข้างในสามปีนี้เริ่มจะโอเคด้วย
ครับ
นะครับ แล้วรวมกับเหรียญปรับดวงไปด้วยนะครับอ่า
อืม
จ้ะ
ครับ
เอาละคุณบุญเทียมวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะขอบคุณมากนะครับ
อืม
จ้าสวัสดีจ้ะ
ครับขอบคุณมากโอ้โหคุณผู้ชมครับนี่คือคนหนึ่งได้ใช้เหรียญปรับดวงแต่แม่ <laughs> ไม่เข้าใจเลยตอนแรกก็นึกว่าโอ้เรื่องของโชคลาภจะไม่เท่าไหร่นะแต่เด่นมากเลยนะเรื่องโชคลาภเนี่ย
อ่า อ่าอ่าอ่า ใช่
ใครพกเหรียญเนี่ยโชคดีทุกคนเลย
ไม่หรอกครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคนที่สั่งมาจากที่ผมดูจากสถิตินะฮะถ้าเลือกสุขภาพโชคลาภก็โชคลาภก่อน
อ๋อ สุขภาพนี่
ดูภาพทีหลังก่อน
ป่วย ป่วยรอดแอดแต่ตอนนี้มันไม่มีเงินน่ะ
เออเออ ไม่มีเงินเอาเอาเอาเงินมาใช้ก่อน <laughs> เดี๋ยวสุขภาพค่อยว่าทีหลัง เดี๋ยวค่อยสั่งไปเหรียญก็ได้ทีหลัง
เออเออเออเอาเอาเอาก็โอเคครับก็โอเค
ครับ ครับ
ที่รายการเราได้นำเสนอในเรื่องราวดีๆ
เออ
ที่ทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับอ่าแล้วแล้วตอนนี้นี่พูดถึงเรื่องเหรียญ
ครับผม
สำหรับปีชงนะครับ คนที่เป็นคู่กัน หรือคนที่มีความสัมพันธ์กันเนี่ยชงกัน
ครับ ครับ
วันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องคือไม่ไม่ต้องจำก็ได้ตะกี้ที่พูดไป
ครับไม่ต้องจำเลย
เพียงแต่ว่าชมรายการโทรศัพท์มาบอกเจ้าหน้าที่เรานะครับ
นะครับ ครับ บอกเลยว่าเนี่ยเป็นเนี่ยมีปีชงกับกับกับคู่รักพอดีอ่า
จะทำยังไงจะต้องใช้เหรียญไหนบอกปีของคุณกับปีกับคู่รักก็พอ
อ่าบอก ถูกต้องแค่นั้นเองพอครับ
และเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราจะบอกเองว่าคุณจะใช้เหรียญไหน
ใช่
นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
สำหรับเหรียญปรับดวงนะครับคุณผู้ชมสนใจ 1,999 บาท วันนี้โปรโมชั่นให้กับคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ยังไม่รู้ว่าจะเหมือนไปขนาดไหนนะเพราะจริง
นะฮะ
ๆ แล้วเนี่ยโอ้โหชีวิตมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเนี่ยราคามูลค่ามันเทียบไม่ได้หรอกกับราคาที่เสียไปเล็กน้อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ซื้อ 1 แถม 1 นะครับ โทรศัพท์เข้ามาสั่งซื้อกันได้ที่ 0854809755 นะครับ 0894935059 2 หมายเลขด้วยกันนะครับ เอาละวันนี้เวลาสำหรับดูดวงดูดีหมดลงแล้วครับ คุณผู้ชมครับ ขอบคุณอาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้มครับ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ คนเราทุกคนเกิดมาย่อมมีรหัสดวงชะตาติดตัวมาแต่กำเนิด แต่ผมเชื่อว่าไม่มีใครครับที่จะยอมจำนนต่อโชคชะตา ดังนั้นนักปราชญ์จีนโบราณจึงได้คิดค้นศาสตร์ฮวงจุ้ย โดยการนำเอาพลังงานของธาตุทั้ง 5 อันได้แก่ น้ำไม้ไฟดินและทอง โดยการคำนวณในรูปแบบของโป้หยี่ซี่เถียว หรือว่าโหราศาสตร์จีน ผมอาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้มได้ศึกษาศาสตร์ดังกล่าวมากว่า 10 ปี และพบว่ามนุษย์ที่จะประสบความสำเร็จนั้นจะต้องขึ้นกับพลังธาตุที่สมดุล หากพลังงานที่สำคัญมีมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ก็จะทำให้ธุรกิจล้มเหลว การงานไม่ก้าวหน้า ความรักไม่มั่นคง เจ็บป่วย อุบัติเหตุ หรือแม้แต่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร ผมขอแนะนำเหรียญเสริมดวงปรับสมดุลพลังธาตุทั้ง 5 เฮงเฮงรวยรวยรุ่นหนึ่ง เหรียญปรับสมดุลประกอบไปด้วย 2 ปฏิกิริยา 5 พลังธาตุ 12 รูปแบบ ซึ่งผู้ที่จะนำไปใช้จะต้องได้รับการตรวจดวงชะตาจากผม อาจารย์บัณฑิตแซ่ลิมทุกเหรียญ
เหรียญเสริมดวง ช่วยบุคคลหลายคนประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย สนใจสั่งจองเหรียญเสริมดวงรุ่นเฮงๆรวยๆหนึ่งในราคา 1,999 บาท พิเศษสั่งซื้อหนึ่ง.